ไอ้ห่าเอ้ยแดกกู โอ้ยสัตว์ โอ้ตาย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 จะออกไงเนี่ย ตายบ่กูบาดนี่ มาแต่ซ้ายบาดนี่โอ้ยเบิ่งเนี่ยโอ้ยเฮียเฮียแดกเบ็ด ไอ้สัตว์กูตีปลาช่อน จะได้ไหมเนี่ย อืมเวียนเอ้ย ตายบ่กู ตายบ่กู ขาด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 เถอะ ขาดขาดโอ้ย เอ้ย ตายบ่กูเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ ตายบ่กูบาดนี้ แม่มึงเหี้ยแดกเบ็ดกู โอ้ยขาด ขาดซะแม่ ตายบ่กู จังไดล่ะบาดนี่ เฮ็ดจังไดล่ะ เลียนหนีไปไสล่ะบาดนี่ ขาด ขาดให้อ่อนๆนึงบาดนี่ แม่มึงเอ้ย ขามึง มุดอีกต่างหาก สาย ศูนย์จุดแปด ครับของพี่กระเขียด ขาดให้กูบ่น้อบาดนี้น้อ เนี่ยแดกครับ กบเปล่าลำเปล่าครับ กบยางเบาลำเปล่า เนี่ยแดกครับ ไหนละมึงบาดนี่ โอ้ยมุดขี้ตมมุดลงบัดเลิกเลย ไอ้บ้าบาดนี่ มิดอีลีบ่ติ่งเลยบาดนี่ ขึ้นมาทำแม่ ข้าสันกะขาดไป โอ้ยหลุดครับ ดีแล้วหลุดโอ้ย เมียมึงเอ้ย โอ้ยครับดีตัวมันหลุดครับ กบยางเบาลำเปล่าครับ เฮียสะแตก หามึงเอ้ย แลนมาวันบุควายไง มึงกินละครับไม้ ไม้ครับ ปคอกัดหลุดครับแต่ว่า เฮียกัดบ่หลุดครับ หาแดกดากมึง เฮียกัดเบ็ด